หลายคนถามจ๋าว่าถ้าเกิดว่าอยากผิวกระจ่างใส ผิวดูใสดูเนียนเนี่ยต้องใช้ตัวไหนจ๋าแนะนำให้ใช้เป็น สอง ตัวนี้เลยนะคะบูสเตอร์วิตามินกับโลชั่นผิวใสใช้คู่กันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะบูสเตอร์วิตามินช่วยเรื่องอะไรบ้าง ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากเหมือนมาร์กผิวเลยค่ะ ใช้ง่ายมากแบบไม่ต้องล้างออกเลย สามารถทาเพียวๆ หรือว่าผสมโลชั่นแบบแบบโลชั่นผิวใสแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะช่วยในเรื่องของเน้นในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ล่ะค่ะ เป็นตัวเหมือนแบบเร่งทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสไวมากกว่าโลชั่นบำรุงผิวทั่วไปจ๋าใช้แบบตอนที่จ๋าท้องอ่ะจ๋าตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่จ๋าใช้ทาหน้าอกท้องแล้วก็ก้นนะคะ ผิวมันก็เลยดูแบบว่ากระจ่างใสนุ่มที่สำคัญไม่แตกลายเลยแม้แต่นิดเดียวจากบูสเตอร์กระปุกนี้ละค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวโลชั่นผิวใสนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวบำรุงเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษกว่าตรงที่ว่ามันเป็นตัวกันแดดด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะมีความเข้มข้นน้อยกว่าตัวบูสเตอร์นะคะ เวลาใช้จ๋าก็จะใช้ผสมกันแบบนี้ นี่ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทาไปเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ คือถ้าเกิดทาไปแล้วเนี่ย รับรองเลยว่าแบบมันจะแบบรู้สึกว่ามันสบายผิว มันไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ นี่ กลิ่นหอมมากๆเลย นี่ทาไปเลยค่ะ เห็นไหมว่ามันจะซึมเข้าผิวง่ายมากนะคะ และที่สำคัญพอมันแห้งปุ๊บเนี่ย มันก็จะนุ่มๆผิวลื่นๆผิวนะคะ ทาไปแบบนี้เลย หอม สามร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาท แนะนำให้ใช้คู่กันแบบนี้นะคะ ผิวมันจะแบบเนียนกระจ่างใสที่สำคัญนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ